มันจะเป็นลูกของคนอื่นอยู่บ่ท่าสีท่าสา
แมนเบคะมันบ่แมนดอกเบคะเพราะมื่อฉันเอามันลอยน้ำว่าแมนจมน้ำตายตั้งแต่มือนั้นตีเบคะ
แมนไปคะ
กำจัดมันไปแล้วมันสิมาใหม่จังใดเสด็จแม่อย่าคิดมากเบคะ อย่าไปแคร์อย่าไปสนใจ I don't care
จังสันบอกท่าสีท่าสา
ไปคะ
เบคะ
แต่ว่า
แต่ว่าอย่างไปคะ
ในใจของเฮานี่ บอกคิดเลยว่าจะเป็นลูกของคนอื่นน่ะนะ จังใดจังใดน่ะ มันต้องเป็นลูกอีปทุมมาแน่นอน
เสด็จแม่คิดแบบนั้นเลยติเบคะ
คิดแบบนี้ล่ะท่าสีท่าสา เพราะว่า ลูกคนอื่นอยู่ในนี่น่ะมันคงสิบ่มีดอก มันสิเป็นลูกอีปทุมมาเพียงผู้เดียว
เสด็จแม่คิดจังสันเฮาก็หาทางไปแอบเบิงไปจอบเบิงกระไดก้อนกระไดต้องไปฆ่าเสด็จแม่
แมน
เอาจังสันบอกท่าสีท่าสา
แม่นล่ะเบคะเฮาก็ไปจอบเบิงก้อนก็ได้
เอาคือจังท่าสีท่าสาวากระดีคือกันนะเพคะเสด็จแม่
เอาจังสันบอก
เพคะ
ออมแอม
ไปค่ะ
จ้า
แต่ว่าการที่พวกเฮาสิไปหาเด็กหน่อย เฮาสิไปมือเปล่าบ่ได้ได้ออมแอม
เฮาต้องไปแบบใดดีไปคะเสด็จแม่
พวกเฮานี่ ต้องไปแบบ ว่า
แบบไหนคะ
ซื้อขนมใส่มันเต็มตาไปเลยออมแอม
อ๋อ
เด็กน้อยสมุนี่มันมากินขนมเนาะเสด็จแม่แมนอยู่ไปคะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาเด็กน้อยเอาขนมไปรอเด็กน้อยกินขนมยังสี่ตีไปคะ
แมนจังสละท่าสีท่าสา
อ๋อ มันสิเป็นอีหยังภาษาเอาขนมไปให้เด็กน้อยกินซื่อๆโอ้ ก็สิพูดได้ก็กินตัว ไผก็กินได้คือกันล่ะภาษาขนมซื่อๆก็คืนมาออกล่ะพวกหนูไหลเดียงสาไหมคะ
คิดมาออกทีเดียวนี่นะ
โอ๊ยสิมาไล่เดียงสาอีหยังสิว่าโง่กับว่าโง่รถไปหยังเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ฮะ
ก็บ่หูแม่
ว่าวอยู่เดียวนี่นะ พวกสูนี่
ไหมคะ
สูนี่
โอ้ย
งอเป็นบ่เดี๋ยวนี่ฮะ
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
โอ้ยอีกแล้วตีเฮา
สมนำหนามันโหลด เขางู
ว่าวอยู่เดียวนี่นะ พวกสูนี่ สองคนนี่ งอคือกันวะ
บ่ได้โง่ไปค่ะมอมฉันปองคือหยังเนี่ยไปคะ
แม่นแล้ว
เฮากับบลูน้ออมแอม
ม่อมฉันกินป่าอยู่ไปคะ
แม่ เสด็จแม่มิตรแสดงว่าเสด็จแม่ต้องมีแผนการอีกอย่างที่แบบชั่วร้ายแน่เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนแล้วท่าสีท่าสา ในเมื่อว่า เซอร์ขนมมาแล้วนี่แม่นบอก
ไผ่คะ
เพคะ
พวกเขานี่
จ้า
ต้องไปซื้อ
ยาเบียร์
แม่นแล้ว
หม่อมฉันรู้ใจเฮสีบอกไปคะ
มึงคือมาเอาใจกูออก
<laughs> เพราะว่าหม่อมฉันรู้เลียงเล่ามันอยู่ไปคะ
โอ้ยกูติดโต๊ะมึงตายซะบ้างเหรอ
นี่ สิว่าจังไดสนา
ออมแอม
ไผ่คะ
ซื้อยามาแล้วนี่เมนบอ
ไผ่คะ
แกะออกเห็นบอกแล้วนะขนมน่ะ
เออ
แก
แกะทุกห่อ ทุกห่อ ทุกห่อ
ไผ่คะ
ทุกซ่อง
จ้า
เดี๋ยวเสด็จแม่
ฮะ
ขนมนี่ต้องเลือกร้านซื้อบ่ไหมคะ
ร้าน
ซื้อเซเว่นจังสี่ได้บ่คะไหมคะ
<laughs> ได้ท่าสีท่าสา
ได้ฮอดสแตมเอ็มสแตมได้ไหมคะ
เอามาโหลดเอามาสะสมเฮาเสียไปไว้ตาจืดยาสะผม
อยากซื้อยาสระผม
ล่อเลี้ยงยาเบียร์นี่ม่อมจันที่ไปซื้อเองเพคะ
โอ้ยไปซื้อยาสระผมมาจะแตกอย่างบัดนี่
ยาเบียร์เพคะ
แม่นแล้วเล่านี่เว้าผิด
ยาเบียร์ที่ฉันสิไปซื้อนี่มันสิมี21 เม็ดเพคะ มันสิมีลูกศรอ้อมพร้อมเพคะ
ฮะ
ยาเบียร์อีหยังคือเป็นจังสันโอลีฟ
ยาเบียร์นี่กระเทยสาวประเภท2เขากินดี ดีเพคะ
ยาเบียร์อีหยังยาคุ้มตัวนั่นน่ะ
มันคนละยาติกัน
หายาเบียร์ยาพิษดิแม่
ที่
มึงซื้อมาหาสแต็กตียาคุ้มนั่นน่ะสภาพมึงเออนะมึงกินหลายๆนั่นน่ะ
เอาแมนดับบัดใด
ห้าขวบคนเอ้ย
ซื้อมาแล้วนี่แม่นบอ
ไผ่คะ
บอกว่าสิเป็นยาพิษ
จ้า
แบบน้ำ แบบชนิดผง
ไผ่คะ
ดีที่
ซื้อมาแล้วนี่เขาต้องมาเทใส่ถาดเลยขนมน่ะ เท ลงหลายๆเลยแล้วก็เอายานี่ คลุก คลุกคลุก คลุกเข้าไปคลุก ทางนี้เฮ็ดได้บ่นี่
ได้ไหมคะเสด็จแม่คุกเข้าไปแล้วบัดเที่นี่เฮาสิหูจังใดว่าขนมมันแสบบ่แสบเฮาให้อีออมแอมซิมก่อนได้บ่
ออมแอม
ค่ะ
มึงสิซิมบ่
ให้หนูซิมบ่
แม่นแล้ว
คันให้หนูซิมเสด็จแม่ต้องเฮ็ดประกันสั้นนึงให้ม่อมฉันก่อนไปคะ ต้องเฮ็ดประกันถามม่อมฉันก่อนไปคะ
ออมแอ
ไปคะ
มออมแอมน่ะ เป็นสนมเอกในเรื่องในว่างแห่งนี้น่ะ
ไปคะ
เรานี่บอกกล้าออมแอมตายดอก บอกกล้าให้ตายย้อนหยา
ไปคะ
กูนี่สิเป็นคนฆ่ามึงเอง
ไปคะ
มึงเข้าใจปะ
จ้าซิมกะซิมสนา โอ้เดี๋ยวซิมหอดยาเบียร์บัดนี้ห้าขวบ
ออกต้องกินกับมาซิมหมดเนาะ
พวกสูนี่
เพคะ
อย่าลืมนะ
บ่ลืมเพคะ
อย่าลืมไปเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วก็ห้าม เอาเรื่องเล่าของกูนี่ ไปบอกผู้ใดทั้งสิ้น
ไปคะมาบอกดอกไปคะเสด็จแม่
คันพวกสูไปบอก ว่ากูเป็นคนแบบไหนนี่
ไปคะ
เพคะ
พวกสูนี่ สิบ่ได้อยู่ในเวียงในวังแห่งนี่
ไปคะ
มีน้ำซ้ำ ข้อ ของพวกสูนี่ มันต้องขาดแบบนี้เลยเอาแบบ
ม่อมฉันบอกกล้าบอกหรอกเพคะม่อมฉันสิบอกไทยบ้านไทยเมียเบิร์ดนั่นแหละเพคะว่าเสด็จแม่ของม่อมฉันน่ะเป็นคนใจดีขึ้นอย่างนี้
ออมแอม
เสด็จ
ค่ะ
มองนี่ล่ะ
เสด็จแม่ไหม
มองนี่ล่ะออมแอม
เสด็จแม่จะได้สัวในใจม่อมฉันได้ไหมคะ
มึงว่าเป็นแต่ตัวบ่อีโอลีด
ว้าย แม่นหยังก่อ
ฉลาดไหมคะฉลาดฉลาด
ขั้นจังสีน่ะเอาอยู่แต่ว่า หรือว่าย่องติ
ย่องไปคะ ย่อง โอ้ยบ้าย่องเนาะ
ดีใจดีใจดีใจ
พูดน่ะพูดน่ะ ฉลาดไปคะม่อมฉันย่อง
ท่าสีท่าสา
เพคะ
พวกเจ้านี่ อย่าเอาเรื่องของเขาไปบอกผู้ใดเป็นเด็ดขาด
ม่อมฉันสิหูดซิบปากมาเลยเพคะหูดซิบปากมาเลยเพคะเพราะว่า
คันสูเผยเมื่อไรล่ะก็ สู
เออสูอีกแล้ว
สู
โอ้ย
สู
โอ้ยเจ็บเหม็นเห็ดแห้งเนาะ
สิบ่มีคอ ขอสูที่ขาดเข้าใจปะ
ม่อมฉันกะยานตายอยู่เพคะ
ออมแอม
ไผ่คะ
เอาล่ะ ในเมื่อว่าแผนการของเขานี่มันสิสำเร็จแล้ว
จ้า
จ้า
พวกเขานี่ มาเฝ้า ไปหาเด็กน้อยสี่คนน่ะนะ
ไผ่คะ
เพคะ
เพื่อว่า สิเอาขนมไปมันกินแล้วก็มันสิได้เฝ้า
ตาย
ปะออมแอมปะ
รีบไปทำตามแผนของเสด็จแม่ดีกว่านะเพคะเสด็จแม่
แม่นจังสันละออมแอมปะท่าสีท่าสาปะ
ไผ่คะ
ไปเลยเพคะตามแผนเพคะ
เป๊ะเราไปกันเถอะเป๊ะ
ฮ่าฮ่า
ไปเลยเพคะ
ผู้ฟังเอ๋ยจากนั้น อักคีวางแผนใดใจกระสือส้มบาน สี่กุมารคือหนามหักทางแท่งถูกแรงเศร้า เอาขนมไปตอนเอายาเบื่อลงใส่ผู้ฟังเอ๋ยสาสมใจแล้วฮานีคงตายแท่นอกสีชายเจ้าแม่อักคีเอ๋ยเจ้าแม่อักคีเอ๋ย
ลามาบัดนี้ คิดฮอดเด อยากเห็นหน้า แต่บ่มีปัญญาไปหาน้องอีกคือเก่า และยานแฟนน้องเพิ่นเว้า ว่าทางอายนั่นบ่ดี ลางานกินดองมือนี้พี่จอบเบิงน้ำตาไหล ให้สุขหลายเด้อนางพี่ขอ อวยพร น้อง งานกินดองของคนเคยรักขบวนขันหมากเขาแห่มาเป็นขโยงรถเก๋งคันโกเจ้าบ่าวนั้นก้าวเดินลง ดนตรีปีวงประโคมเสียงดังสนั่น เราแฟนเก่าได้แค่แอบดู กลัวคนเขารู้ว่าเราช้ำใจเหลือทนผู้แพ้อกหักต้องคอยหลบหน้าผู้คนกลัวเขาจะสมนำหน้าว่าไม่เจียมตัว กลัวคนหูได้แต่แอบดูซ้อมน้องตามปองกลมแล้วซองอยู่เฮือนหมู่นันบ่หันการ่วมงานน้ำตานั้นจากลังย่ำใดเลี้ยวมองไปเห็นเขาเคียงคู่คนเขาอยู่เจ้าสาวสุขใสเจ้าบ่าวนั้นได้หอมแก้มแม่นาง มันปวดอุรานั่งเช็ดน้ำตาข้างฟ้าเฮือนหมู่หัวใจหดหูพี่คิดเห็นภาพความหลังไม่เคยได้คิดว่ารักของเราจะพังคนมีเงินพังเงินทุงอุ้มใจเธอ ไป สุขกายสุขใจเด้อน้องสุขกายสุขใจเด้อน้องพี่ขออวยพรให้เจ้าทั้งคู่ให้เจ้าอยู่คู่กันเรื่อยๆจนเฒ่าแก่ชราไอ้วาสนาบ่ได้ห่วงงานน้องได้เพียงแอบมอง กับพอแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ละเกิดมาเป็นกำพร้า อยู่น้ำยาจำส่วน น้ำของผมคือเทวา โอ้โอยโอ้โอโอยยานั้นเป็นโอ้ยคนตัง
และย่าบอกผมหลายครั้ง ว่าเทวันนั้นเป็นสื่อ จื้อเอาเด้อลูกแก้วโอ้ยยามได้ดอกใหญ่ มา
ส่วนเทวินนีนา ยายาพาจาคาน ขนาดน้ำของผม ให้เจอเอา เดอลุงป่า
ละเทวฤทธิ์เป็นผู้ลา ขอวันท่าดอกทุกทาน ผู้คอยชมผลงานนิทานลำ มือนี้สิลงมวนอีกบ่โดน
ละเรื่องจำปาสีตน มวนบ่มวนให้ฟังไป ศิลปินผู้ไทยฝากสู่ใจประชาทาน
และเป็นผลงานการสร้างศิลปะประจำถิ่น วีรพงษ์วงศิลป์ เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้ บ่มีได้ดอกเสื่อม คลาย
ศิลปินภูไท ยังรวบรวมน้องอายเป็นปึกแผ่นคือแฟนเห็น แถมยังเป็นวงนำ เรื่องลำโอ้ยบ่มีลา
ละผลงานยังนำหน้า สมราคาดอกคือเก่า ละฝากแน่เด้อ ฝากผลงาน ลูกเต่า เด้อเอา ไว้ ให้ซอยเชียร์ แน่เด้อแฟนเออโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ เออโอ้ยละนา ละนา
เทว่าเป็นเสือเท้าขอบอกกล่าวแฟนฟังลำ ขอให้แฟนจงจำระหว่างการดอกลำลอง
เทวันเป็นผู้น้องคนสองอยู่ในสี
ส่วนเทวินวานีพี่แท้แม่นผู้สาม
เทวฤทธิ์ผู้ลาเป็นน้องมูรายงานตัว ย่ายจับสวนเก็บเอามาเลี้ยงตั้งแต่ยังดอกยังน้อย
ยายว่าร้อยมาน้ำหมอน้ำกันดอกทั้งสี ส่วนว่าพ่อแม่นี่จักเป็นแท้ผู้จังใด เอาล่ะ เทวันเทวินเทวลิต
ครับ
เมื่อนี้อ้ายวาสิพามูโตไปหาล่อเหล่นสะเด้น้อง
ไปหาเล่นทั้งไหนกัน
ไปเล่นทางไหน
อยู่เลาะๆกระท่อมเฮานี่ละ มูโตอยากเล่นอีหยัง
แต่ว่า ผมนั่น คืออยากไปเล่นน้ำฉันเด้อเนี่ยไอ้
ห่วย ปาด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 
เอา
พอลุง
พอลุงขอต้อนนี่ไหม
หลานแม่ป้าตีเนี่ย
แล้วจื้อว่าได้สบายจังถาม
กะจังว่านี่แหละกูคือจังเอาหัวออกจากไหวังหนึ่งสูคือผ้ากันไงไว้เมมันเถ
โอ้ยเนาะ
กะยังว่าสมมุติ
อุ้ยโพโลเพเล่เอาโลด ล่ะ อันตื่นเศร้าขึ้นมาสู่ผ้ากันจมแวแวสู่ผ้ากันกินข้าวกินน้ำไปนี่
โอ้เลี้ยงกินข้าวกินน้ำ
เออ
บ่ท่านได้กินแต่เมื่อวานพุ่นแล้ว
ว่านแล้ว
แม่ป้าขอดพอลุงขอด
โอ้ยมึงเขาจักยางเนี่ยฮะขวามึง
แม่ป้า
แม่ป้าอย่าว่าพ่อลุงสภาพดิมึงยังเอิ้นกูพ่อลุงอยู่ตี
นักแล้วทางเชียร์เจ้ากับ
แล้วแต่อารมณ์กูดอกว่างหัน บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานตีละ
ครับ
แม่ครับ
อุ้ยพอดีมื้อนี้แม่ป้าเฮ็ดแนวกินไว้ไหม
แนวกินไหม
แนวกินไหม
รับรองบ่แม่นเมนูเก่าที่สูเคยกินกันแล้วกันละ
อีหยังสันแม่ป้า
เอาเมื่อวานนี่กูตำบอกฮุ้งต้มบอกหอยสู้สูกินมันบ่ล่ะ
แม่นครับ
พอดีมื้อนี้เปลี่ยนเมนูให้ใหม่เลย
มื้อนี้หยัง
เมนูหยังครับแม่ป้า
ตำบอกหอยต้มบอกฮุ้ง
โอ้ยมันก็ของเก่า
เอามาแนวเก่าตี
บ่เอา
มาคนละอย่างมาพี่หลามาพี่
บ่อยากเว้ย
แม่ป้าสิเว้าหนึ่งสู่ฟังกันสู่พากันเสี่ยงหลายกระได เอาจังซี่ในเมื่อสูอยู่ว่างๆแม่ป้าว่าสิส้นสู่พากันไปหาเล่นน้ำสูสิไปบ่
ไปเล่นน้ำ
ได้ยินว่า
บ่เลี้ยงเล่นน้ำผมแห้งมากแล้ว
มักอยู่ตี
มากแล้ว
ได้ยินว่าหนองสาเขาโกยไหมเลิกเลิกไปตะลินคือหยัง
มาผมไปได้ไหมป้า
เดี๋ยว วางแผนกันสักวัน
มึงว่าจังไหนก่อน
กันน่ะ
ไม่หยังพ่อ
ไปจัดการมันกันน่ะ
ไม่หยังคะแม่
ปาดโพ่ปาดโพ่
ให้ท่ายว่าไรต้นไหนมึงนี่เนาะ
ไม่หยังไม่หยัง
ร้อยหลังปั๊บหลุดต้นน้ำมึงนี่เนาะ
ร้อยหลังจังไหน
เนาะมึงว่ามึงสิพาหลานไปเล่นน้ำวะติมึงว่า
บ่ข่อยว่าสิพาหลานไปหาตักน้ำไปหดผักอยู่ท่าหลังเฮียนอยู่สนอก
ตี
อุ้ยสองเท่านี้ออกจากเฮียนน้ำกันเป็นสีสงสัยอยู่ได้นี่
ลูกหลาแม่ ถ้าผู้รอแท้ ลูกไข่แม่เต่าลูก
บ้าตัวนั้น
จะสวรรค์
มาพี่มาพี่
ไปสวรรค์หลานเต่า
อีหลีอีหลีอีหลีใช่ รอกระมู
รอกระมูบักละ
กูด่ะ
เฮ้ยจะเป็นคนสวรรค์กันหลาย
ยายทั้งพี่ผู้น้อยก็มูตายาย
ตามันกินหน่อยเนาะลูกเนาะ
เอาแม่นผ้ากันโสกันหยังก่อนลูกว่าหัน เบ้าสู้พอกับแม่ฟังไม่เบิ่ง
ครับแม่ครับ หมู่ผมหิวเขาแห้งๆไม่ได้กินเขาตั้งแต่เมื่อวานนี่แม่
แม่นละครับตาครับยาย
เบิ่งแน่หิวไรจนท้องกิ้วเบิดแล้วครับ
หิวไรจนขี้พวก
เขาไปแต่ละตูนแต่เท่า
หิวเข่าวะติลูก
ครับ
โอ้ยเท่าตาเอ้ย ข่อยก็สามารถละตนศาสตร์มันเต้เด็กหน่อยซุ่มนี่ เอาจังสี่ซะปะ ข่อยว่าเฮานี่ ไปหาเก็บเอาผักเอาหยัง
อย่าเฝ้าแม่อย่าเฝ้า
ในตลาด
เพราะว่าเอาจังสี่ซะ คันเด็กหน่อยหิวเขาให้มันกินอันนี้ทาก้อนก็ได้
กินหยัง
กินหยัง
กินนม
โอ้ย เห็นกูกับขี้เดียดอยู่เด็กน้อยกินมันก็ขี้แตกต้น
แม่ป้านมเจ้าคือดำแท้
เฮ้ยปะโถผู้ใส่บ่ตายกันย้อนแนวนี้เด้อ
เย้ย
แต่กูกับ3 เดือนผู้เด้อจังสวง
ของวัวตาที่แตก เอาจังสี่ ข่อยว่าสิผ้าเจ้านี่ ไปเก็บผักเก็บหญ้า ไปหาขายได้ตลาด เงินได้เท่าไหร่นี่ปลอมมาเลยบาทพอที่ซื้อหวดทางมาเลย
ซื้อมาให้ลูกไข่เต่าเลยติเท่า เอาจังสัน
เอาจังสันขวบทุกขวบยากเฮ็ดตั้งไหนก็เฮ็ดตัวบาท
บักลา
ครับ
เทวลีเทวาเทวินเทวัน
ครับยาย
บักลาสิอยากกินอหย่างลูกสั่งมาเลย
สั่งพอกับแม่มาเลย
ให้ผมก้อนหมูซะแนวอยาก
เทวลิต
มันก็หลายอยู่ครับ อยากกินเรื่อง
เป็นบ่แม่ป้า
อันพิษหยังปะ
ไม่หยังละ
ไม่หยังล่ะลูก
พิซซ่าเหรอ
โอ้ยกูว่า
อันมาท่านในเบิร์ดเด้
ไหนอีก
อันไหนอีกลูกอันไหนอีก
ขี้หยังนอขี้หยัง
ขี้หยังละ
แม่ป้า
ไม่หยัง
เคฟซี่เอ้ย
โอ้ยกูว่ามันขี่รถผ่านลัดมัน
พิซซ่ากับ KFC บ่ลูก
อยากว่าอยาก
ว่าได้อยู่ดอก
บ้านผมก็จะได้กินของแพงแท้
บักลาอยากกินหยัง
อยากกินชาบูครับ
โอ้
แม่นหยัง
มีจะชาบูว่าสันเถา
ฟังเอาไว้ตอนนั้นหมอนั่นดิ
อยากกินซูชิครับ
เหรอ
ซูชิ
แหมมึงเอ้ย
สู้สิกับว่าต้องกินอันนี้ทาก้อนก็ได้
กินหยัง
ย่างพวงนม
โอ้ยบ่เป็นหม่ำเมืองคน
เอานี้
โอ้ยมึงได้หามึงอยากกินหยังบาด
บักน้อยๆก็มูนี่มันอยากกินหยังอ่ะ
อยากกินอาหารเย็นๆครับ
แม่นหยังอาหารเย็นๆ
MK ครับยาย
เว้ยถูกเอามากกูบอกจักแนวหล่ะเอ้ย
มันเย็นเด็ดดิ
เอาจังสี่เด้อ
ครับ
อยากหยังก็ตามต่อบักหลาเว้นแต่เดือนกับดาวนี่พ่อกับแม่หาให้บ่ได้ นอกจากนั้นอยากหยังสั่งมาเลย อันใดพ่อซื้อได้หาได้พ่อกับแม่สิหามาสิเค้นมา
แม่ครับตาครับเรียกตัวผมเด้อ
บ่ตัว
บ่ตัวบักหลาบ่ตัวบ่ตัวคันใดมานี่ไปตลาดมานี่สิฟ้าวซื้อของไม่บักหลาเลย
เดี๋ยวแต่มันหน่อยตัวซี่ตีน
ก็ทั้ง
พ่อสิขนมาให้แต่เด้บัดนี้
แต่ยัง
แต่เด้ลูก
ครับตา
พ่อกับแม่นี่มีแนวสิสั่ง ห้ามเด็ดขาด จำไว้เด้อ บอกลูกก็นะ
จังสี่ลูกหลา
ครับแม่
แม่ขอสั่งเป็นเด็ดขาดเลยเด้อ คันเห็นคนแปลกหน้าหรือหน้าแปลกๆที่เฮาบ่เคยเห็นเลยนี่กายมานี่ กายมาบ้านเฮานี่เด้อ บักหลาสี่คนน่ะห้ามไปเว้าไปคุยกับเพิ่นเป็นเด็ดขาด อีขอดมันก็ต้องเบิ่งหลาน
โอ้ยขอยอยู่เบื้องหลานติ
เบิ่งหลาน
เป็นจังได๋ล่ะ
สั่งเห็นบ่ให้เว้า
เลยเด้และที่สำคัญเด้อลูกเด้อ
จังหวะ
แนวอยากแนวกินบ่ว่าสิเป็นผลลาหมากลากไม้ขนมนมเนย
เป็นหยังก็ตามสั่ง
บ่ให้กินบ่ให้กินเลย
บ่ให้กินเลยบ่ครับ
บ่ให้กินลูก
มันบ่แซ่บบ่ครับ
บ่แซ่บคือของพ่อกับแม่ถ้ากินน้ำพ่อน้ำแม่อย่างเดียว
กินดอกมันบ่แซ่บ
บ่ว่าแต่บ่ให้เว้าเด้บ่ให้เหลียวเบิ่งหน้าเห็นคนมาพุ่น เรียนเขาบ่นอนเด้อบักลาเด้อ
ครับ
ลี่ดีๆแล้วที่สำคัญเด้บาดนี้เท่า นั่น
ไม่ยังอีกมาสี่หน้าปัจจราจรเท่ ไม่ยัง
กูได้ยินมึงว่าหยังก่อน้ำ
น้ำยัง
แม่ป้าสิพาไปเล่นน้ำ
นี่ก็ได้
ไปใกล้น้ำเป็นเด็ด
ยายกูได้ยินอีกตั้งแต่นี่ฮอดตายว่าสิส่วนหลานไปเล่นน้ำ
จ้า
กูได้ยินนี่ละมึงตายโลด
มันมีห่วงยางพร้อมเด้ตา
ห่วงยางอยู่ใส่ลูก
ห่วงยางอยู่วัดพุ่นแล้ว
นี่นี่ห่วงยางนะ
โอ้ยมีหยังก็ตามสั่งฟังแต่ว่าบ่ให้เฮ็ด
บ่ให้ไปบ่ให้ไปเล่นอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ใกล้เฮียนเฮานี่ลูก
บอกหยังนี่ให้ฟังถ้าบ่ฟังนี่พอสิบ่ซื้อบ่หาหยังให้เลย จำไว้เด้อล่ะเด้อ
ครับ
บ้านนี้มันสิสวย
ไป
มึงอย่าลืมความกูสั่งเด้อขอดเด้อ
บ่ลืมดอก
ถ้ากูกลับมาลูกหลานบ่อยู่เฮียนอยู่ซ่านน่ะมึง ข้อขาดปัดหลด
เท่านี้มาอา
อย่าให้ลูกกูเป็นอีหยังเป็นเด็ดขาด
รับรองหินบ่ให้ไตให้บ่ได้ตอมก็แล้วกันล่ะ
บ่โดนพ่อกับแม่สิกลับขึ้นมา
เป็นเด็ดขาด
อย่าลืมเด้อ
เด้อ
ตาครับอย่าไปโดนเด้อครับ
จ้าลูก
ลูกโป่งพะลุงทิศไหนมาเนี่ยอยู่สาน้ำพุ่น
กูบอกว่าอย่าเอิ้นกูพอลุงห้านี่ก็ได้
แม่ป้า
กูนุ่งสินบ่ได้ก็เอิ้นกูพอลุงอยู่วันนี้แหม ล่ะ
ครับ
สุได้ยินบ่อีพ่อกับอีแม่สั่งมาหั่น
ได้ยินครับ
อย่าพากันไปหาเล่นน้ำเพิ่นว่าว่า
ลูกโป่งเจ้าให้ใส่บาท
ลูกโป่งใส่
เจ้าเป้านั่นยาวๆนั่น
โอ้ยมันบ่แม่นลูกโป่ง
ยังสั่น
ถุงยางอนามัยตัวหั่น
จักดอก
สุมาสั่งหาเบิ่งไปทั่วทิศทั่วแดนเท่คืออีพ่ออีแม่ว่านเด้อคันผู้ใดมาบ้านมาเฮียนคนหน้าแปลกหรือว่าแปลกหน้าแล่นลี่เข้าไปในเฮียนผู้เด้อ แต่ว่าเพื่อนอยู่นี่แม่ป้าคือกะสิบ่ได้อยู่เบิ่งสูเพราะกระดอดอก
เอาสิไปใส่ครับ
เอากูกะสิลบไปนอนทางในเฮียนกูพุ่นเนาะ
เอาอยู่นี่สิบ่อยู่เบิ่งพวกผมเนี่ยตี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่